ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับของแพลตฟอร์ม IG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับ เราก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างนะครับ2ช่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันเลยนะครับหรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmktk.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูด้านบนตรงนี้เลยนะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจนั่นเองนะครับก็เลือกมาที่ถูกใจนะครับเป็นตัวที่2ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการให้เลือกใช้งานนะครับก็จะมีความเร็วนะครับของบริการที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็จะมีเรทราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram นะครับแล้วก็มาที่ โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์เลยนะครับด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณก็จะมีขั้นต่ำนะครับกับสูงสุดบอกนะครับคุณผู้ชมต้องการเพิ่มยอดไลค์ไปเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะใส่ไปที่100นะครับพอเราใส่ปริมาณไปเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดสั่งซื้อเลยนะครับ กดสั่งซื้อกันแล้วนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับ แล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับตรงนี้จะเป็นลิงก์ของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ที่คุณผู้ชมใส่มาถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าลิงก์ใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อกันไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเรา รอดำเนินการอยู่นะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วมียอดจำนวนเงินนะครับไม่เพียงพอนะครับ หรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับแล้วยังไม่เคยเติมเงินนะครับก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดเติมเงินนะครับก็จะมีQR Code ขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับตรงนี้ก็สามารถคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็พอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นช่องทาง GPay นะครับในช่องทางนี้นะครับก็สามารถใช้ได้หลายช่องทางนะครับ ก็จะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ และในทุกช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินนะครับด้านบนตรงนี้นะครับก่อนที่จะเติมเงินนะครับผู้ชมก็อ่านคำแนะนำกันให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่36ไลค์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์นะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์ของเราเนี่ยครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง230ไลค์กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับก็จะมีขึ้นเกินไปบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ ต่อมานี้ครับพอยอดขึ้นกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมกลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับเราอยากจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นี้ครับ ก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับเขาก็จะมีลิงก์นะให้กดคัดลอกแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับ ที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานนะครับในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับ คุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าแนะนำนับถึง 5% กันด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับและเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่าติดขัดอะไรนะครับก็ให้กดมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้กันเลยนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ